สวัสดีครับพบกับช่องตกปลากระป๋องนะครับ วันนี้เรามา ร่วมกับทีมงานกู้กูพาเพลินนะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่แพเจ้าชายมังกรฝั่งสารสิน แต่อยู่ตรงข้ามภูเก็ตนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูนะครับสมาชิกมีใครบ้างนะครับผม ชื่ออะไรครับผม
โจ๊กครับผม
โอ้ชื่อโจนะครับ ทีมครับ ครับพี่ชื่ออะไรครับผม
อยู่ครับ
พี่โยนะครับ กูกูนะครับผม พี่ครับ ชื่ออะไรครับผม พี่แจ็คนะครับ โหนี่ทีมงานเยอะแยะมากมายเลยครับ พี่ครับชื่ออะไรครับผม
พี่นุ๊กครับ
พี่นุกนะครับอ่ะครับโก้ ชื่ออะไรครับผม
ชื่อเก่งครับ
โอเคครับผมพี่ชื่ออะไรครับ
ออฟกูพาเพลินครับ
โอเคพี่ออฟนะครับ
ครับ
สวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับชื่อตามครับ
โอ้ทำอะไรอยู่พี่
ต่อไมโครครับ
โอ้ไมโครจิก
ใช่ครับ
โอเคครับ
แล้วตกได้ทุกอย่างครับ
เนี่ยบรรยากาศโดยรวมครับผม สวยครับ วันนี้ <laughs> น้ำสามค่ำด้วยครับ ฝั่งข้างหน้านี่เป็นสะพานสารสินนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มลงคันเบ็ดกันแล้วนะครับ ทีมงานกู้กูพาเพลินนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปเตรียมคันเบ็ดและลงอุปกรณ์ก่อนนะครับผม โอเคพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
ไม่ถึงครึ่ง
น้ำไม่ลึกเหรอพี่
ไม่เท่าไหร่นะตอนแรกก็ลึก ตัดเชือกกระชังลอยไปแล้ว เขานั่งเลมอยู่ไอ้ลูก ครับดิครับ
ซีอยู่เลยนะ
บรรยากาศยามเย็นนะครับ ตอนนี้เราก็ลงคันเบ็ดกันที่เรียบร้อยนะครับ มีหนึ่งคัน สองคัน สามคัน สี่คัน ห้าคัน หกคัน เจ็ดคันนะครับ ผมก็ลงคันเซิร์ฟไปแล้วนะครับหนึ่งคัน
เดี๋ยววันนี้เปิดแล้ว
อันนี้ก็จะเป็นที่นอนนะครับ ก็จะมีที่นอนให้นะแพนี้ จะมีน้ำร้อนให้ต้มกาแฟไว้ที่นอนอีกที่นึงครับ มีพัดลม นี่เป็นโซนด้านหลังก็จะมี ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำเล็กๆนะครับสำหรับไว้ขับถ่ายหนักถ่ายเบา นี่เป็นโซนข้างหลังครับ ไปดูพี่ๆฝั่งนะครับ นี่ก็เป็นที่นอนอีกที่นึง
อะไรอ่ะ
โดนโดนโดน
ว้า วโอ้ยมาเว้ย
มาเว้ยมาเว้ย
เฮ้ย เดี๋ยว
ปลาเลยพี่
เสียด
เสียด
เสียดเสียด
โอ้หน้าดินนะครับ โอเคโล
ไม่ แกโล
เคโลเคโลเคโล
เคโลเคโลครับ
เนี่ยมาเกี่ยวหลังเลย
เอดูเหยื่อครับเหยื่อวันนี้นะครับผม
เอ้กูยิ้มเกี่ยวหลังเหรอมาได้เอาครับ เบิร์นเบิร์นเสียดเนี่ยนะ
มี มีหมึก
พาแต่กูทำอะไรก็ไม่รู้เด้อ
มีกุ้งนะครับ แล้วก็
ได้เลย
ปลา
มาแล้วคึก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 แล้ว ไม่ไม่ไม่คันนี้ต้องทำใจกับคันของกูอะ
อย่าเกิน
ต้องให้ครูใช่ไหมพี่ ต้องให้ครู
แล้วมันแล้วมันต่อจริงได้กับคันนี้
ให้ลากไปเลย บอกว่าให้ลากไป อย่าโตด
มาอีกแล้วครับ
เอามาเลย
ตัวเล็กครับ
โอ้โห
โอ้
ว่า
สวยเลยครับ
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้กลางคืนกลางคืน
ใจไกล
เดี๋ยวไปทอดต่อ
นุ๊ก
เอ้าเดี๋ยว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 ปิดนะ มึงปิดนะ
กูไม่ได้ปิด
มันดับได้ไงวะ
ไม่รู้อ่ะ
เด็กติดสายช่าง
แจ็คติดอะไรมาครับแจ็ค
ไม่ติดครับเด็กบอก
ขึ้นมาเป็นขยะนี่ฮาเลย
ป่าไม้ป่าไม้
ปลาไม้ไหนกระเบนให้กระดาว
ปลาดาวครับปลาดาว
มีทุกอย่างครับที่นี่
มีทุกอย่างที่นี่ครับปลาดาวครับผม มันกบมันไม่มีปลา
กัดไหมวะ
ไม่กัดพี่ไม่กัด ใช่เราพลิกเราเป็นมันมันมันตัวมันพลิกอะพี่แล้วก็เอาดึงครีมดึงออก
หงายเลย
เออหงายหงายงั้นเลยพี่
ปลาดาวครับผม
โอ้โห
ขมขมนะ
เราไปปล่อยนะครับเนี่ย
เออ มีทุกอย่างไว้นะแถวแถวนี้
ทำรายการให้พี่ครับ นี่เมนูอะไรครับผม
ต้มต้มยำไก่ครับผม
ต้มยำไก่ เครื่องต้มย
โอ้เก่งเผาเผาจังเขาแล้ว
โดนครับโดนโดนล้างเขียว
แล้วครับ
ำตัวลังเคียวอีกแล้วโอ้ หมาอยู่คนเดียวเลย พี่โดน
โจ้ ตั้ม
จริงยังมาอยู่เว้ย
ช่างเลยเหรอ โอนอย่างเดียว ใครเอาเบ็ดไว้ตรงนี้โจ๊กแล้ว
ปิดนะปิดใน
ครับ
ปัญหาเขาแก้แก้ด้วยเงิน
แกงแล้วก็ดูครับ
มาผัดกับปลาผมครับ
เขาแก้ด้วยเงิน
มันร้อน
กินวันนี้อืดท้องวันหน้าใช่ไหมครับเนี่ย
ได้ใช่
อะไรก็กระทบกูหมด
เจ๊กมาม่าไปหมดเดีย
ตอนนี้เราได้ทำอาหารเสร็จแล้วนะครับมีต้มยำไก่จากพี่นุทำไข่เจียวช็อกโกแลตจากพี่โย แล้วก็ผัดมาม่าจากพี่โยอีกทีนะครับ โอ้โหต้องขอบคุณทีมงานกุ๊กกูพาเพลินมากครับที่ทำอาหารอร่อยมากสำหรับเย็นนี้นะครับผมขอบคุณมากครับ พี่ไหนไหนไหน
นี่นี่
ตรงไหน
ขาลงตรงหลุมนี้
โอ้ยตัวแรกมาแล้ว
น้องบอกนั่งนี่เลยน้องบอก
เปลี่ยนมุมเลยเปลี่ยนมุมเลย
ไอ้เจ้าหลุมนู้นหลุมนู้นมึงอย่าย่นฟังผิดนะฟังนู้น
ฟังเข้าตอนสาวขน ตอนสาวขนนะเบื่อแกเลย
เปลี่ยนบรรยากาศใครแก่บ้างนี่นะ เขาว่าสามทุ่มโมง หยันไหม
มึงกับ กุ้งเหลา
เอาอยู่กุ้งผมมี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 
มี
ผมมีผมมี
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
อ่าเปลี่ยนแล้วกู
ยังต้มยำไม่หมดดีเอามาเอามา
ตะกูแค่รู้
ไซส์มินิมอลครับ
ไซส์มินิมอลนะครับผมกว่าจะขุดกันจนเจอวันนี้ครับ
เราเวลาครับเราเวลา
เราเวลาอย่างเดียวสามทุ่ม
ครับ
บรรยากาศกลางตอนเย็นนะครับ
ตาใหญ่โย่
ไอ้พี่ ไซส์มินิมอลนะครับหัง
ใช้เกียร์ชิ้นเล็กๆเล็ก
เดี๋ยวจะโชว์ปลาหน่อยหางเหลืองเหรอ
ไม่ใช่หางเหลืองไม่
ปลาอะไรนะ
โอ้ เขาได้ปลากันหมดแล้วเอา โอ้
ได้กันมาแล้วเว้ย
เออโย
โอ้นี่
ได้ได้แล้ว
นี่
นี่ได้ครบหมดแล้ว ไหนพี่ครับดูหน่อยครับ นี่มินิมอลมินิมอล
เริ่มมันแล้วครับเริ่มมันแล้วครับ
ขึ้นแล้วครับโอ้ยแต่ละไซส์
เดี๋ยวมันค่อยๆโตมันเฮ้ยโตต้มเลย
บนได้ปะบนนี้
บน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 
โอ้ไก่ส้มไซส์สวยเลยครับผม
อุ้ยครับเก๋าส้มครับ
โอเคครับมีปลาครับมีปลาครับ
ไปแล้วอันนั้นเก่งดูหน่อยครับ
ครับ
ข้างปลาเหมือนกันเลย
เราเราเข้ามา
อะไรอ่ะ
อุ้ยมาแล้ว
เดี๋ยวสุดไปแล้วกู โยซาซิมิเริ่มมาแล้ว
มาเขามีแล้ว
ระวังพี่ระวัง โอ้ข้างปลานะครับ เอ้า มันเก่ามาเฉย
เอาน้องของมานี่ก่อน
มันเก่าตัวหนึ่งครับ รอดแห้วแล้ววันนี้ นะครับผม ไซส์มินิมอลครับ
น้องป๋องหนึ่งตัวมินิ
ไหนครับพี่โอ้ ไซส์สวยครับ สวยเลย
ไซส์สวยครับไซส์สวยนี่ครับ
ทำไมไม่เอาไปที่ไฟกันเนาะ
ที่ค้างเดิน ไปกันนะ
ไหนครับพี่นุครับ
มันต่อได้
โอ้แอบงัดอยู่คนเดียวเลย
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย เอาติดอยู่แล้ว
ฮะ
ติดอยู่แล้ว
เอา
ครับหนึ่งตัว
อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว
อ๋อ
เหมือนเดิมครับ
หย่อน
ไอ้ตรงใครมาด้วยไม่รู้ สายใครยัง
เอาใส่ป๋องไหม
ของผมของผมผม
ติดของป๋องหรือเปล่า
แกะก่อนโยม
ติดของป๋องไอ้เนี้ยติดของ ไม่ใช่
เอานี่
เลตาเบ็ดเด้
สายเนี่ยอยู่ข้างนี่
เลตาเบ็ดเลสายด้วยว่าติดของใคร
น้ำมันนะ
ป๋องเอา
มัน น่าขันอยู่ป๋องปลาตอด
ผมไม่กินนะดอก
นั่นแหละก็บอก
ยกมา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 
ให้ดูหน่อยครับ
เฮ้ยยกมาสวยเว้ย
อุ้ย
อุ้ย
ของผมอยู่ในหมด
ใหญ่เลยนั่นน่ะอยู่
ใส่สวยเลยพี่
เฮ้ยระวังมันไอ้นี่สายขาดนะเหงือกมันคมมัน
มานี่มาใกล้ๆยกมานี่มานี่
ไอ้ดอกไอ้นี่เหรอ
มึงพายกออกไปข้างนอก
เดินเดินเข้ามาข้างในก่อน
ยกกระมังไหนก่อน
เดินเข้ามาข้างใน
ไอ้ดอกไอ้นี่ดอกไอ้
มันยก
มาแล้วครับ
สายมันปากเหงือกมันคม
เจ้าดอกครับ
ดอกแดงไงดอกแดงไงนี่
เผื่อมันบัดขา
นี่
เอาเร็วๆมาทำซาซิมิ
นี่ขิงขิงใส่เลย ไซส์ใหญ่ครับไซส์ใหญ่ไซส์สวยครับ ก็ใหญ่กว่าบิดแน่นจังวะ
ซาซิปลาเก๋าครับ
ลมมันนะนก
เออ
อุ้ย
มาพี่บี
มาสมมติ burn นี่ใช้ไฟ burn หรือใช้ไอ burn ครับ
ลิ้นครับ
ลิ้นครับผม
โอเค รู้เรื่องครับ
โอเคครับ
ไอ้ผักไอ้นู้นยังไม่ผักชีผักชีเอาป๋องอ่ะ
อืม
เอาน้องป๋องเอา
ลองลองน้องป๋องเฮ้ย
ครับพี่
อ๋อได้เลย
อืม
ลอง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 
ลองต้องลองป๋อง
สุดยอดครับ ฟิน
อืม
มันจะฟินไปอีกแบบ
เดี๋ยว เดี๋ยวตัวใหญ่เสร็จได้ครับคืนนี้
นี่มึงเบิร์นแล้วเหรอ
burn แล้วมันมันไอ้
อืม
burn มันอยู่ล่างหน่อย burn ใหม่ก็ได้ไม่เป็นไร
ไม่มันกึบกึบ
มันไม่ค่อยแห้ง
ฮะ
อันนี้ burn ไม่เป็นไรแล้วเอาดูปลาก่อนแล้วครับตอนนี้
แบบยับเลย
โอ้ข้างไฟสวยๆครับผม
อืมได้
ไปครับพี่โอเค โอเคครับพี่แจ็คครับ
ต่อไม่รู้นะผมไม่รู้นะ
นี่กระพงข้างปลานะครับ
ถ้าถามผมนะ
ไซส์สวยเลย
อะไรนะ
ของเราก็มาอีกหนึ่ง
จริงเหรอ
ไม่ไม่ยัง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 
ตัว
ไม่จริงไหม
ไซส์สวยๆเลยครับ
มันมีแต่ปลานี้จริงนะ มันเพิ่งมากินมั้ง
เดี๋ยวข้างนู่น
โอ้ยได้อีกแล้วหมานอยู่คนเดียวเลย
ตกอยู่คนเดียวเพื่อนไม่ตกมันแล้ว
มากแล้วครับ
ไปทั้งปลาทั้งเชือกทั้งไม้ ครบเลย
คุ้มครับรอบนี้
เอามาหมดเลยเหรอ
คุ้มเลย
รอบนี้คุ้ม
ทางปานเยอะ เดี๋ยวเอามาหมดเลย
อยู่คนเดียวเลยนะเป็นตั้งอยู่นี่สามสี่กัน
สุดยอด
นี่ปลารอบแรก เอามาทำกับข้าวครับทำอะไรพี่วันนี้
เราทอดครับผม วันนี้ทอดทอดทอดรอบนี้ทอดครับ
มา เป็นหนูทอดใช่ไหมครับ
ครับเมนูทอดครับ เรามา พักผ่อนชิวๆครับผม ทอดปลากิน
เอาปลาให้ตกได้มาทำนะครับ
ครับผม
สดกว่านี้ก็ต้องลงไปงมนะครับ
<laughs> ใช่แล้ว อุ้ย อุ้ยเด็กเขี้ยวมา
ไหนครับผมโห
แดงเกี้ยวครับ
แดงอยู่
ไซส์สวยเลยครับ
ไหนมึงโย
โอ้ยได้เลยนี่
ตอดมันอัดมันอัดแล้วตะกี้
ผ่านผ่านผ่าน
มาแล้วมาแล้วเริ่มมาแล้ว
มาแล้วสามทุ่มใช่ไหม
สามทุ่มสามทุ่มใกล้สามทุ่มแล้ว
เฮ้ย ใส่สวยใส่สวย ตรงไหนวะ
นั่นกลางๆนะ
ฮะ
โชว์โชว์โชว์
เฮ้
เหยื่อ
ย
โชว์
เหยื่อเหยื่อเลยพี่
หมึกครับหมึก
หมึกนะครับโอ้แดงเขี้ยวไซส์สวยเลย
ใหญ่เลยนะ
อืม
ที่ปลาจานเลยเนี่ย
ไซส์จานครับ
จก จก
มาครับอีกตัวนึงครับผม
มาเลยมาเลยครับมาเลยครับ แดงเขี้ยวครับ
แดงเขี้ยวไซส์สวยเลยครับ
ออกมาเร็ว
ต้มยำมาแล้วต่อเช้า
โอ้ไซส์สวยไซส์สวยไซส์สวยตัวที่สองแกนะครับ
ติดหมึก
ไม่ธรรมดาแล้วแดงเขี้ยว
ถ่ายถ่ายถ่าย
เลิกเลิกเลิก
ไอตัวหนึ่งครับผมมาแล้ว
ฝั่งฝั่งข้างนอก
ดูตามบ้านหน่อยครับ
โอ้ไปไปต่อได้ไหม
ต่อต่อ
โอ
ไม่ต้องเบี่ยง้ระวังแต่ว่าระวังเชือกเบี่ยงออกไปนิดนึง
ตะตะวะครับผม
เออไม่ไม่กล้าเหวี่ยงอ่ะโยนออกไปนิดเดียว
ไม่โยนออกไปนิดเดียวดิ
ไอ้อย่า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 เดี๋ยวเราไปที่เราอย่า
อย่าอย่าเชื่อเขาเชื่อนะเชื่อนะเชื่อนะ
ไอ้โจ๊กถ่ายให้น้ามันหน่อย
ไม่ต้อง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 มามานะ
ไอ้ นายนายกิ่งเขาเขาถึงสองคนแล้วนะ
โดไม่ได้ปลานะ
เราใช้เหยื่ออะไรครับตอนนี้หลักๆครับ
ใช้ปลาหมึกครับปลาหมึกกับกุ้ง
ปลาหมึก ปลาหมึกกับกุ้ง
ครับ
ที่ที่เห็นผลมากสุดใช่ไหมฮะ
ครับเห็นผลมากสุดก็น่าจะเอาไปกินนะครับ เอาเหยื่อไปกิน
<laughs> เหยื่อไปกิน
ไม่ไรหมึกมันเล็กเนาะ
ใส่หัวหมึกเมื่อกี้
เก่งไงเขาเก่งเล่นขวาได้นะ
ใครหมึกใครหมึกวะ
อืมสวย
ยู ติดเบรกก่อน
อยู่ไหม
อยู่อยู่อยู่
อยู่แล้วอยู่แล้ว อยู่ไหมเก่ง ไม่อยู่ใช่ไหม
อยู่อยู่
อยู่ไหมกูอยากเละปลาอะไรนี่
ไหนอ่ะ
โอ้กดกดกด
พาเข้าเชือกเนี้ย
ติดเชือก
พาเข้าเชือก
โลโลโล
รอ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 ไม่ต้องรีบ
โลโลโล
เดี๋ยวมันหลุดถ้ามันติดแล้ว
เย็นเย็น
โอ้ย
ของกูไหม
โดนกันนะเนี่ย
โดนไหม
โดนใครนี้ก็โดน
โดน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 
โอ้ยโดนโดนโดน
สวิงสวิง
ทำไมมันเหม็น
โอ้ยกดคันได้แบบคนคู่เลยครับตัวแค่นี้
เดี๋ยวข้างเหยียดไหม
อุ้ยเดี๋ยวข้างนี่เดี๋ยว
สวยพี่สวยครับ
ดังนะ
ไหนพี่ไหน
ไหนตัวไหนที่ของไอ้โจ๊กอะ
โอ้
ฮะ
ตะมาหมูสีตะมาหมูสี เล่นเกม เล่นเกมตกปลาครับได้ปลาเฉย สวยๆนะครับตามช่างไฟ
มันพันกิ่งไม้อยู่นี่
กิ่งไม้ตัวนี้อันนี้ไหมที่พี่ทิ้งกัน
ไม่เอาไม่ได้เอาโยนลงน้ำด้วยซ้ำ
ไหนพี่ชูหน่อยครับ
ระวังหลุดนะ
โอ้ยเห็นไหมทองแดง
โอ้ชื่อแดงอีกแล้วนะครับ
โอ้มาแล้วเหรอ
สวยๆครับผมนี่เจ้าของคันครับ เดี๋ยวเมื่อกี้ผมเมื่อกี้มันจะตกน้ำจะตกคันจะตกน้ำอีกแล้ว
ว่า เคี่ยวมาอีกแล้ว
โอ้
ว้าว แดงเคี่ยวมาครับ
เหยื่อ
มาเลยครับโอเคครับ
เหยื่อกุ้งไงนี่เหยื่อกุ้งไง
กุ้งก็เอา
สวยเลยครับผม มีตัว
นานแล้ว เนี่ยเราป๋อง
สวยแล้วน้ำเช้าครับผม
น้ำเช้า ก้างไฟ
มาดูปลาค่ำคืนนี้นะครับอันนี้ก็เป็นแบ่งมาทำกับข้าวนะครับ มี กระพงแดงสองตัวนะครับไซส์สวยเลยครับ ข้างไฟข้างปาน แล้วก็มี มีเก๋า มีเก๋าตัวหนึ่ง เก๋าไซส์ใหญ่เลยครับ มาดูครับ ดูข้างปานเรา ได้เป็นถุงใหญ่เลย รวมๆสามโลได้ครับข้างปาน น้ำปานไส้ใหญ่ ข้างปานสีชมพู เป็นปลาของค่ำคืนนี้นะครับผม เยอะแยะเลยครับเดี๋ยวไปดูตอนเช้านะครับเป็นปลารวมมีปลาอะไรบ้างนะครับสรุปผลตอนเช้า โอเคสวัสดีครับตอนตีสี่มาแล้วครับ เขี้ยวแดงตัวแรกมาแล้วครับตอนตีสี่
เปิดเลิกดี
เปิดเลิกให้ดีเลยครับ ตอนนี้น้ำก็กำลัง ลงแล้วครับ
อะไรนะ
ข้างไฟไหม
เอ้ยอะไรอ่ะ
อะไรนะ ข้างไฟข้างไฟ
ก้างไฟแล้ว
มาอีกแล้วน้ำเช้าน้ำเช้า
น้ำเช้าน้ำเช้ามีตัวเสมอ บอกแล้วว่าปลามันมีนะ
มาอีกแล้วครับ
ก้างไฟ
ข้างไฟ
วันนี้วันนี้ใจนี้จริง
นี่ น้ำน้ำเช้าเหลือกูคนเดียวแล้ว
ยังยังยังไม่ได้ที
ฝั่งไหนอ่ะ ฝั่งหน้า
นู้ไอ้สองคนนู้นไม่ได้นะ
สวัสดียามเช้าครับผม นี่ครับกาแฟตอนเช้า
นี่ก็มีกี่คันแล้วมั้ย
บรรยากาศโดยรวมครับ
อยู่มาตรงกลางได้
มาดูผลประกอบการครับ ของเมื่อคืนและเช้านี้ พุงแดงสามตัวนะครับ ตอนนี้ก็เช้าแล้วหกโมงห้าสิบ เมื่อคืนนอนเป็นไงบ้างครับ
สบายดีครับ
สบายดีครับ หนาวทั้งคืนใช่ไหมครับ
หนาวทั้งคืนเลยครับ
<laughs> เป็นไงพี่เมื่อคืน นอนสบายดีไหมครับ
หลับสบายดีครับ
สบายเลยฮะ
ครับผม หลับเต็มที่ครับ
<laughs> อันนี้ได้ข่าวว่าพี่ไม่นอนใช่ไหมเมื่อคืนครับ
ครับได้ได้ตัวหนึ่งครับ ไม่นอน
<laughs> ไม่นอนได้คนได้ตัวนึงนะครับ เดี๋ยวไปดูห้องนอนของเรา
นะครับไปสาย
ไอพี่ๆเขายังนอนก็ไม่ตื่นอีกนะครับ อันนี้มีสมาชิกเราสองคนครับ กูพานอนครับ สองคนนะครับ ไม่ตื่นนะครับ เป็นไงบ้างพี่ครับเมื่อคืนนอนสบายดีไหมครับ
คือหนาวครับ
หนาวใช่ไหมครับ
ยุงยุงเยอะ
ยุงเยอะนิดนึงใช่ไหมฮะ
น้ำเช้า
น้ำเช้านะครับ เป็นไงบ้างพี่เมื่อคืนครับนอน
หลับหลับตื่นตื่นครับร้อนมากเลยอยู่ในห้อง
<laughs> ยุง
ในในห้องนี่ร้อนเลย
ยุงเยอะไหมครับ
ไม่ไม่เท่าไหร่ครับในห้อง
ถือว่าที่นอนดีอยู่นะพี่เนาะ
ครับผมที่นอนโอเคอยู่ครับ
โอเคนี่อันนี้ทีมงานกูกูพานอนตื่นแล้วใช่ไหม <laughs> มากวนเลย
สองคนบ้านน้อง
โอเคครับนี่บรรยากาศน้ำเช้าสารสินนะครับ
ครับผม
เอาหลังไว้กู
ตกปลากระป๋องมาแล้วครับ
นี่ครับ ผมซื้อเลยครับ
ปลาอะไรครับผมคันเซิร์ฟ
มงครับผม
มงมงมงมาแล้วครับผมโอ
มงน้ำเช้าครั้บ
มงน้ำเช้าครับ โอ้โห
เรามาถึงสารสินแล้วครับ
มงต้องเอาออกกันมง
บรรยากาศน้ำเช้าครับ
บงบงเอาไอ้โจ๊กว่างนะ
มงมงไม่ใช่เลย
ครับปลามงน้ำเช้าของเรานะครับคันเซิร์ฟ จากรอทั้งคืนนะครับผม มาถึงแล้วครับ
เอาไปแค่นั้น
แล้วกูก็ซัด
ไปสวยนะ
เฮ้ยสวยเลย
ร้อนน้ำเช้ามีตัวเสมอ
นะครับ
ปลาแดงไหมครับ
เฮ้ย
ปลาแดงไหม้
โอ
เห็นไหม
ปลาสายแดงก็มา
โอ้ย แล้วคาบซะขนาดนั้น
ปลาทะเลมันดึงเหมือนนั้นเลย
เออ
ดึงหูดดึงหูดครับ
โอ้
มายามเช้าครับ
ย
สวัสดีครับนี่ก็ ปิดคลิปแล้วนะครับผมของเช้าอีกวันหนึ่งวันนี้เรามานอนคืนหนึ่งคืน ของแพเจ้าชายมังกรนะครับผมเดี๋ยวเราไปดู ผลประกอบการนะครับของเมื่อคืนและเมื่อเช้านะครับผม นี่ก็เป็น ผลงานของเมื่อคืนนะครับผม ไซส์สวยๆเลยครับ ก็มีข้างไฝ ปลามงตาแดงปลาเก๋า ตะมะ ขี้ตัง แล้วก็ อ่า กระพงแดงนะครับผม ไซส์สวยเลยครับแล้วเก๋าดอกแดงอีกตัวนะครับผม ไซส์สวยๆเลย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจอยากมาแพเจ้าชายมังกรก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วเบอร์โทรนะครับผม ก็รายละเอียดคร่าวๆคือราคาแปดร้อยเหมา นะครับผมงาน เป็นผลงานปลารวมนะครับ
Yeah, she's got some nice long.